สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ติดตามช่องรถยนต์ฟ้าใส คลิปนี้มีรถเก๋งมือสองราคาถูกถูกสภาพดีมาให้รับชมกันค่ะ ใครที่ไม่มีรถกำลังหารถไว้ใช้งาน คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไว้พิจารณากันนะคะ เป็นเจ้ามิตซูบิชิมิราจรถปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดา ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อย่าคิดเยอะ คุ้มกว่ามอเตอร์ไซค์ เครื่องดี เกียร์ดี ไม่ไอไม่ดัน ช่วงล่างดีไม่ผุไม่ดำไม่เป็นสนิม รถพร้อมใช้งาน ใช้ดีคุ้มค่า ประหยัดน้ำมันขับทางไกลสบายค่ะ ภาษีปี หกสิบหก เล่มทะเบียนชุดโอนครบ สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถทดลองขับพูดคุยต่อรองหน้างานดูก่อนได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าจะหารถดีๆ ราคาถูกๆมาให้รับชมกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ